สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เอ๋ยจะพามาชมกระบะนั่งท้ายอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้เป็นของใหม่ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ ความกว้าง 1 เมตร ความยาวเมตร70 ถ้าเปิดข้างออกไปจะยาว2เมตร30 ความสูงของกระบะอยู่ที่ 70 เซนชอบสีไหนสั่งได้ค่ะ ร้านภูมินของเราตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ เบอร์โทรของทางร้าน 0986127295 อีกเบอร์ค่ะ 0870341562 ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถไถ รถบรรทุก รถยนต์ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถทุกชนิด ราคาถูกและดีที่ร้านภูมินอะไหล่ยนต์ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านภูมินอะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ